The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมนะครับเจตนครนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของคุณหมอคนหนึ่งนะฮะ คุณหมอท่านนี้นะครับได้รับการยกย่องว่าเป็นคุณหมอแม่พระของสตรีเด็ก และก็โสเภณี นะครับเป็นคุณหมอผู้หญิงนะฮะที่เกิดขึ้นใน ตระกูลค่อนข้างใหญ่ แต่ว่านามสกุลที่มาใช้นั้นเป็นนามสกุลของเด็กกำพร้า ซึ่งเรื่องราวนี้นะฮะผมได้นำเรื่องราวนี้มาจาก Facebook นะฮะ ของอาจารย์สมเกียรติโอสถสภา แล้วก็ได้อ่านแล้วก็ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับคุณหมอท่านนี้ ก็ต้องยอมรับว่า สุดยอดจริงๆนะฮะเป็นคนที่สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าย้อนกลับไปในช่วงประมาณสักพุทธศักราชที่ 2500 นะครับ ในช่วงเวลานั้นหลายคนคงไม่มีใครนะครับไม่รู้จัก คุณหมอเพียร หรือชื่อว่า ด็อกเตอร์เพียร เวชบุล นะครับท่านผู้นี้นะครับได้รับการ ยกย่องนะครับว่าเป็นแม่พระ นะครับของสตรีเด็กแล้วก็โสเภณี โดยเฉพาะโสเภณีเนี่ยนะครับ ต้องยอมรับว่าในสมัย 2500 นั้น คงจะไม่มีใครที่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวหรือ ไป ข้องแวะนะฮะกับ บรรดา คุณโสทั้งหลายในช่วงเวลานั้นโดยเฉพาะ ผู้หญิงด้วยกันเองเนี่ยนะฮะ ไปใกล้เนี่ยนะฮะก็แน่นอนในสมัยนั้นบูลลี่คงไม่มีศัพท์คำนี้นะฮะแต่ก็เป็น คำคำหนึ่งซึ่งอาจจะต้องพาดพิงมาถึงสุภาพสตรีที่ไปยุ่งเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่ทำมาหากินนะฮะกับอาชีพที่อยู่มาอย่างยาวนานในโลกใบนี้ก็คือโสเภณีนะครับ แต่คุณหมอครับ คุณหมอเป็นสาวโสดครับ แต่ว่าก็เข้าไปรับรู้ปัญหาเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็เข้าไป ตรวจ ร่างกายไปตรวจสุขภาพไปฉีดยานะครับให้คุณโสทั้งหลายเนี่ยถึงในสำนักหอนางโลมเลย นะครับโดยที่ไม่ได้สนใจว่าใครจะมองแบบไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งอันที่ต้องบอกว่าต้องปรบมือให้นะครับ หลายครั้งนะฮะคุณหมอเพียรเนี่ยนะครับเคยถูกแมงดาเนี่ยนะฮะจับโยนออกมาจากซ่อง จากสำนักนางโลมนี่เลยนะฮะ บางครั้งนะฮะไปดูงานเนี่ยนะครับที่ต่างประเทศนะฮะอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างอเมริกาเนี่ยนะฮะดินแดนอิสรภาพเสรีภาพเนี่ยนะฮะ ก็เคยถูกเข้าใจผิดว่าเป็นคุณโสไปด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้ นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหมอผู้หญิงท่านหนึ่งซึ่งทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อดูแลสตรีเด็กแล้วก็ อาชีพโสเภณี นะฮะ ส่วนบอกได้อย่างนี้ว่าผู้หญิงอย่างเดียวหรือเปล่านะคุณเจตไม่ใช่ครับ ผู้ชายที่เป็นโรคเกี่ยวกับ นะฮะเกี่ยวกับเพศเนี่ยนะฮะ เกี่ยวกับการรักความสนุก คุณหมอท่านก็รับรักษา นะครับรักสนุกแต่โรค ก็ติดได้เหมือนกันนะครับซิฟิลิสหนองใน นะฮะพวกนี้เป็นโรคที่เกิดขึ้นในอดีตก่อนโรคเอดส์นะฮะที่เราจะรู้จักกันโดยเฉพาะกามโรคนะที่บอกว่าเรียกว่ากามโรคแล้วกัน นะครับคุณหมอนั้น ช่วยเหลือผู้ชาย แล้วก็สุภาพสตรีที่เป็นคุณโส หรือว่าใครก็ตามที่ติดกามโรค นะครับโดยเฉพาะ นะฮะ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยแถวนางเลิ้งเนี่ยนะครับต้องไปเปิดสถานีอนามัยรักษากามโรคโดยเฉพาะเลยทีเดียว นะครับคุณหมอท่านไปตั้งสถานีอนามัยไว้ตรงนั้นนะครับ แล้วคุณหมอเองนะครับคุณหมอเพียรเนี่ยนะครับก็ยังก่อตั้ง บ้านเกร็ดตการนะครับที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเพื่อ ดูแลสงเคราะห์หญิงขายบริการแล้วก็เด็กเร่ร่อน นะครับ ตรงนี้เองนะครับที่ทำให้คุณหมอได้รับการยกย่องและชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะครับได้รับรางวัลมากมายในการยกย่องคุณหมอ นะครับองค์กรต่างประเทศต่างๆเข้ามาขอเยี่ยมเยียนนะครับชมกิจการมูลนิธิของคุณหมอ นะฮะมีการนำเรื่องราวของชีวิตของคุณหมอเนี่ยไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับใช้ชื่อว่า Wonder Woman หรือว่าผู้หญิงมหัศจรรย์เองนะครับ นิตยสาร Reader Digest ก็เคยนำประวัติของคุณหมอเนี่ยไปตีพิมพ์ด้วยนะครับก็โด่งดังทั่วโลกเลย แต่คุณหมอเนี่ยเป็นใครมาจากไหนอย่างไรแล้วถึงไป รักษา นะฮะพวกบรรดาคุณโสหรือว่ารักษาเรื่องกามโรคได้ ย้อนอดีตไปครับคุณหมอเกิดที่จังหวัดลำปางในปีพุทธศักราช 2441 นะครับในครอบครัวหุนตระกูล คุณไหมครับ หุนตระกูลนะครับ แล้วก็เข้ามาเรียนต่อโรงเรียนเสาวภาในกรุงเทพนะครับ เมื่ออายุครบ 7 ขวบนะครับแล้วก็ ไปจบม.6 ที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ นะครับ หลังจากนั้นด้วยความที่อยากจะเป็นหมอนะครับอยากจะรักษาคนนะครับก็สมัครเข้าเรียนแพทย์นะครับที่โรงเรียนแพทยาลัยศิริราชพยาบาลนะครับแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ไม่มีสตรีนั้นเป็นแพทย์เลย นะครับก็เลยถูกปฏิเสธ นะครับ ทำให้คุณหมอนั้นต้องหันเหตัวเองกลับไปเป็นครู นะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์แล้วก็เซนต์โยเซฟคอนแวนต์อยู่2ปี เสร็จแล้ว ก็หนีไปต่างประเทศครับไปต่างประเทศครับไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ไซง่อนนะครับ ด้วยความช่วยเหลือของแม่ชีที่คอนแวนต์นั่นแหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ติดตามนะฮะพระชายาของกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินไปต่อที่ฝรั่งเศสซึ่ง ตรงนั้นเองนะครับได้สามารถเข้าเรียนต่อโรงเรียนแพทยศาสตร์ของ มหาวิทยาลัยปารีสได้นะครับ แล้วก็คุณหมอเพียรนั้นนะครับก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคทั้งเรื่องของเชื้อชาติชนชาตินะครับเรื่องของภาษานะครับเรื่องของความเป็นสุภาพสตรีนะฮะก็เต็มที่นะครับฝ่าฟันอุปสรรคมากมายในการใช้ชีวิตอยู่ที่ปารีสนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเองก็ต้องบอกว่า นอกเหนือจากที่จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคแล้วนะฮะ คุณหมอเองได้รับทุนนะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้รับทุนแล้วคุณบอกว่าแล้วฝ่าฟันอุปสรรคคือไม่ได้รับทุนนะฮะของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะครับ พระมเหสีในรัชกาลที่7นะครับแต่ว่าได้ทุนก็ต้องมีหมดทุนก็ต้องหาทุนเรียนครับพอมีเงินกลับมาก็ได้มาเรียนต่อนะครับสุดท้ายครับ โอ้โหตรงนี้นะฮะได้พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับ ช่วยนำเสนอนะครับแล้วก็ได้ทุนนะครับได้ทุนมหิดลด้วยเพราะว่าเป็นนักเรียนแพทย์นะครับแล้วก็ได้รับการอุปการะจนเรียนจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรวิชาแพทย์ชั้นสูงด้วยนะครับแล้วก็กลับมาประเทศไทยมารับราชการนะครับ ในปีพุทธศักราช 2480 ในตำแหน่งแพทย์โทกรมสาธารณสุขกระทรวงมหาดไทยตอนนั้นยังอยู่ในกระทรวงมหาดไทยอยู่ยังไม่มีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ และอีก4ปีต่อมานะครับก็ ย้ายสังกัด ไปอยู่แผนกกามโรค กองแพทย์สังคมกระทรวงสาธารณสุขก็ตั้งกระทรวงเรียบร้อยนะครับ พอมาสังกัดแผนกใหม่เนี่ยนะครับ ทำให้คุณหมอเพียรนะครับได้รับรู้ถึงปัญหาของหญิงโสเภณี นะครับที่มารักษาแล้วก็เด็กนะครับที่มีปัญหาการสมรสของพ่อแม่นะฮะพ่อแม่แยกทางกันกลายเป็นเด็กเร่ร่อนบางคนเป็นลูกของผู้หญิงขายบริการแล้วก็ไม่สามารถจะอยู่กับแม่ได้หรือพ่อไม่รู้เป็นใครอย่างนี้ก็มีนะฮะ ด้วย ปัญหาแบบนี้ที่เห็นอยู่และก็หัวจิตหัวใจของคุณหมอที่สู้เหลือเกินเห็นไหมฮะ เรียนต่อจนได้ จบแพทย์มาเนี่ยนะ ตรงนี้คุณหมอมีจิตใจที่เห็นใจต่อเพื่อนมนุษย์นะครับ ก็เลย รักษาโรคให้แล้วก็ยังช่วยรักษาเพิ่มเติมให้ก็คือรักษาปัญหาชีวิตครอบครัวด้วย นะครับและบางครั้งก็ช่วยเหลือด้วยการใช้กำลังทรัพย์ของคุณหมอเองนะครับ นี่เองนี่ฮะมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เขาบอกว่า วันหนึ่งเนี่ยนะครับมีเด็กสาวจากครอบครัวที่มีฐานะคนหนึ่งมีฐานะนะครับ มาปรึกษาขอทำแท้งกับคุณหมอ เนื่องจากว่า ผิดหวังในความรักนะครับโดนทิ้งผู้ชายทิ้งขว้างว่างั้นเถอะนะครับ คุณหมอเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำบาป ก็เลยแนะนำให้หญิงสาวคนนั้นเนี่ยนะครับไปปรึกษาแม่ซะก่อน แต่ว่า พอไปปรึกษาก็ถูกแม่เนี่ยนะฮะดุด่า นะครับจนเสียอกเสียใจนะฮะถึงขั้นจะกินยาฆ่าตัวตาย นะครับมันไม่จะนะไม่จะโอ้ไม่จะ กินยาฆ่าตัวตายเลยท่านผู้ฟัง นะครับไม่จะออกมาทีมงานบอกไม่จะครับอ๋อโอเค นะฮะกินยาฆ่าตัวตายเลย คุณหมอทราบข่าวก็รีบไปนำตัวเธอเนี่ยส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้นะครับกินยาฆ่าตัวตาย นะฮะแล้วก็ สุดท้ายก็เสียชีวิต นะครับใน อ้อมกอดของคุณหมอเลย ซึ่งเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงๆกับคุณหมอแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ สร้างความสะเทือนใจให้กับคุณหมออย่างมากนะครับ ทำให้คุณหมอเพียรนะครับตัดสินใจที่จะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตั้งท้องโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ อยู่ในวัยศึกษาคือคุณแม่วัยกำลังศึกษานะฮะ ซึ่งมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสังคมไทยนะครับ โดยที่คุณหมอเนี่ยนะครับ สร้างที่พัก นะฮะให้อยู่ชั่วคราวก่อนรอกำหนดคลอด แล้วก็ให้ความรู้ในการที่จะมีชีวิตครอบครัวหรือการจะเป็น single mom แล้วก็แนะนำในเรื่องของการกลับไปศึกษาต่อ นะครับแล้วก็รับเลี้ยงดูเด็กที่เกิดนอกสมรสนะฮะเกิดจากการไม่ตั้งใจหรือเกิดจากการที่ ผู้ชายนะครับไม่มีความรับผิดชอบ นะฮะโดยตั้งสถานรับเลี้ยงดูเด็กที่เกิดนอกสมรสเนี่ยนะครับที่ชื่อว่ามาตาภาวะสถานขึ้นนะครับในปีพุทธศักราช 2481 นะครับ แล้วต่อมาก็ได้ตั้งเป็นมูลนิธินะครับซึ่ง กรมหมื่นทิพยลาภพิทยากรนะครับได้ประทานนามใหม่ให้ว่า พิรยานุเคราะห์มูลนิธินะครับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ต้องบอกว่า เด็กกำพร้านะครับที่คุณหมอรับอุปการะไว้เนี่ยนะบางคนเนี่ยนะครับ ถูกทิ้งไว้โดยที่ไม่รู้ที่มา ว่าใครเป็นพ่อใครเป็นแม่ด้วยซ้ำนะครับ คุณหมอก็เลยให้ใช้นามสกุลของท่าน แล้วก็รับเป็นมารดาตามกฎหมายนะครับ โดยมีพลโทปุ่นวงวิเศษ รับเป็นบิดาตามกฎหมายนะครับแต่ว่าญาติตระกูลหุนตระกูลของคุณหมอเนี่ย ขอให้ใช้นามสกุลอื่น นะครับขอให้ใช้นามสกุลอื่น สมเด็จย่าครับ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับก็เลย พระราชทานนามสกุลว่าเวชบุญ นะครับให้ใช้กับเด็กกำพร้าเหล่านั้นนะครับ คุณหมอเพียรนะครับก็เลยเปลี่ยนจากคุณตระกูลเนี่ยนะครับเปลี่ยนนามสกุลมาใช้เวชบุญ ตามบรรดาบุตรบุญธรรมนะฮะบุตรกำพร้าทั้งหลายของท่านด้วย นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าบุตรบุญธรรมของคุณหมอเนี่ยนะครับ มีมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงประมาณสัก 4,000 คน นะฮะแต่ว่าใน 4,000 คนนี้นะครับคุณหมอนั้นได้ให้ความอุปการะ ดูแลนะครับอย่างที่พยายามจะไม่ให้มีปมด้อยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ โดยที่เด็กที่เรียนดีเรียนเก่งเนี่ยนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะฮะอย่างยกตัวอย่างนะฮะ ก็จะมีสัก5คนเนี่ยเรียนจบมาจากต่างประเทศแล้วก็กลับมาช่วยงานในมูลนิธินะครับ อีก20คนเนี่ยนะครับเรียนสำเร็จแล้วก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศเลยก็มีนะครับ บางคนก็มีคนขอไปเลี้ยงนะครับก็ประมาณสัก30กว่าคนนะครับ บางคนพ่อแม่ของเด็กสำนึกได้ นะครับ ก็กลับมารับไปเลี้ยงอย่างประมาณสัก150กว่าคน นะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยก็ค่อยๆทยอยออกไปจากสถาน เลี้ยงเด็กนี้นะครับของคุณหมอเนี่ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมี ชีวิตที่ สามารถมีอาชีพการงานทำนะครับนี่เห็นไหมฮะ ส่วนบ้านเกรตการที่ผมเกริ่นนะฮะเมื่อตอนต้นนะครับที่คุณหมอเพียรเนี่ยนะครับอยากจะสร้างทัศนคติใหม่ให้กับพวก คุณหญิงโสทั้งหลายนะครับผู้หญิง ทั้งหลายเหล่านี้ให้กลับตัวกลับใจเรื่องอาชีพนี้นะครับก็แต่ก็ต้องบอกว่า หญิงโสเภณีนะฮะประมาณสัก 2,000 คนแรกเนี่ยนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับมีเลือดบวกนะฮะประมาณ 80% นะเลือดบวกหมายความว่าไงไม่ใช่เป็นเอสนะฮะในสมัยนั้นเอสยังไม่มานะครับพอเข้ามา อยู่ในบ้านเกรตการได้รับการรักษาบำบัดนะครับก็หายจากโรค นะครับ 80% นะครับ เลิกประกอบอาชีพนี้ นะฮะแล้วก็แต่งงานมีครอบครัวชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงปีพุทธศักราช 2500 สุดยอดจริงๆครับ นะฮะที่สำคัญครับที่สำคัญนะฮะค่าใช้จ่ายเนี่ยถ้าคุณนึกตามผมในปี 2500 นะ เป็นภาระที่หนักมากนะฮะของทั้งมูลนิธิแล้วก็คุณหมอ นะครับคุณเชื่อไหมว่า มูลนิธิแล้วก็ตัวคุณหมอเนี่ยนะครับ เป็นหนี้ธนาคารนะครับโดยเฉพาะธนาคารออมสินเนี่ย3 ล้านบาท แล้วก็หาเงินมาชำระหนี้ไม่ได้ ในปี 2507 ก็เลยถูกธนาคารนั้นฟ้องร้อง นะครับ พอถูกธนาคารฟ้องร้องเดชะบุญครับคนไทยไม่เคยทิ้งกันครับ คนไทย แล้วก็ชาวต่างประเทศที่อยู่ในประเทศไทย ก็ได้ร่วมกันบริจาคเงินเพื่อชดใช้หนี้ให้กับมูลนิธิ นะครับถึง 3,500,000 บาท แล้วก็แน่นอนรัฐบาล หลังจากที่นิ่งเฉยกันมา อย่างยาวนาน ก็ นำเอาเรื่องราวนี้เข้าที่ประชุมครม.เพื่อหาทางช่วยเหลือ นะครับแล้วก็ได้รับการดูแลกันมาต่อเนื่องกันมานะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าคุณหมอเพียร เวชบุญนะครับท่านอุทิศ ทำการช่วยแก้ปัญหาของสังคมเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง นะฮะได้รับการยกย่องนะฮะจากต่างประเทศได้ดำรงตำแหน่งต่างๆมากมายของประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการสภาสงเคราะห์แห่งประเทศไทยกรรมการสันนิบาตมูลนิธิแห่งประเทศไทยกรรมการสมาคมสตรีนานาชาติและก็อีกเยอะแยะมากมาย ได้รับพระราชทานรางวัลเกียรติคุณเยอะแยะนะฮะได้รับประทานเครื่องราช นะครับระดับราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าเหรียญกาชาดสรรเสริญปริญญาสังคมวิทยาศาสตร์ วิทยาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อย่างเงี้ยนะครับจากจุฬาลงกรณ์นะครับประกาศนียบัตรเพื่อมนุษยชาติเยอะแยะมากมาย โอ้ผมอ่านแล้วผมก็ต้องบอกว่าเยอะจริงๆ นะฮะจะเล่าตรงนี้ก็บอกว่าโอ้โหเยอะมากนะครับคุณหมอทุ่มเททั้งชีวิตครับจนกระทั่งวาระสุดท้าย คุณหมอเนี่ยนะครับถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 20 เมษายน 2527 นะครับ ขณะที่อายุได้ 86 ปี หลังจากนั้นนะครับ มูลนิธิพิรยานุเคราะห์นะครับก็ได้รับการสานต่อโดยศาสตราจารย์ดร.อุกฤษนะครับมงคลนาวินนะครับอดีตประธานรัฐสภานะครับโดยรับเป็นประธาน นะฮะแล้วก็เข้าร่วมกับมูลนิธิพิรยานาวินนะครับขยายกิจการสถานที่รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยนะครับ เอายาวๆนะ กิจการสถานที่รับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนจากครอบครัวมีรายได้น้อยนะครับแล้วก็กระจายไปยังต่างจังหวัดนะครับไปอย่างจังหวัดเลยไปลำปางไปกาญจนบุรีแล้วก็ ช่วยเหลือในการสร้างโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนขึ้นอีกหลายที่นะครับเพื่อดูแลเด็กๆที่ด้อยโอกาสนะครับอย่างเช่นที่ตำบลวังทองอำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับหรืออย่างตำบลน้ำผางอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งไปใต้เลยอย่างนั้นอย่างที่ตำบลปะโคอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีนะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เกิดที่ลำปางมาเรียนที่กรุงเทพนะครับสู้ชีวิตไปจบที่ฝรั่งเศสกลับมาเป็นแพทย์เพราะว่าเมืองไทยตอนนั้นยังไม่มีแพทย์หญิงช่วยเหลือผู้หญิงที่ติดกามโรคผู้ชายที่เป็นกามโรคช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่เกิดขึ้นจากความไม่พร้อมของพ่อแม่ นะครับนี่เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ มากๆแล้วก็สมกับคำที่จะยกย่องให้ท่านนั้นเป็นแม่พระ นะครับ หมอเพียรนะครับที่ศิริราชเนี่ยไม่รับเข้าเรียนในช่วงเวลานั้นนะครับ เป็นครูนะครับเซนต์โยเซฟอัสสัมชัญนะฮะ แล้วก็ โรงเรียนเสาวภา ต้องบอกว่านี่คือคุณหมออีกหนึ่งคน ที่ยกมือกราบกรานและเรียกได้ว่าเป็นแม่พระ ได้อย่างเต็มภาคภูมิในช่วงปีพุทธศักราช 2500 คุณหมอนี่คือที่สุดแล้วของยุคนั้นวันนี้นะฮะ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินกับผมเจตนครนะครับก็คงจะต้องส่งท่านผู้ฟังไว้แต่เพียงเท่านี้และพบกันในครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องอะไรนั้นติดตามกันให้ดีนะครับเพราะเรื่องดีๆของเมืองไทยมีให้เราได้เล่าสู่กันฟังอีกเยอะแยะมากมายครับวันนี้สวัสดีครับ The State Time Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนนคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่